นี่นะครับเวฟของเราเสร็จแล้วนะครับทรงแว่นนะทุกคนใช้เป็นโชคหลัง OKD นะครับสูงสามร้อยนะครับ OKD รุ่น Big Boom นะครับ ตัวนี้ซับดีเลยนะครับโชคหลังตัวนี้ผมไป test วิ่งมาสองร้อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับรู้สึกว่าดีนิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ตกหลุมก็ไม่ปวดตับแล้ว โชคที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นโชค OKD รุ่น Big Boom เลยนะครับ ขึ้นเลยนะ เสียงไม่ต้องไปตกใจนะครับเสียงสวิงอาร์มผมเอง <laughs> สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจโชค OKD นะครับสั่งซื้อได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยครับ Facebook ก็ OKD Thailand นะครับ ส่วน YouTube Channel ก็ OKD Thailand นะครับ Lazada กับ Shopee ก็ OKD Thailand เหมือนกันนะครับเออ OKD Thailand ชื่อเหมือนกันทุกช่องทางนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับแชทไปสอบถามเพิ่มเติมที่แอดมินเพจเลยนะ OKD Thailand นะทุกคน โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ผม ArmyRacing นะครับทุกคน ทุกคนเบื่อกันนะครับกับปัญหาเดิมๆโชคไม่ซับขับแล้วส่ายนะครับทุกคน วันนี้ผมมีโชคดีๆมานำเสนอนะครับโอเคมาดูกันว่าจะเป็นโชคอะไร
A few moments later.
ก็จะเป็นโชค OKD ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นโชค OKD รุ่น Big Boom นะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกัน นี่ เปิดกล่องออกมาก็จะมีนี่นะครับ พวกบูท หกเหลี่ยมอะไรนี่ ก็สติกเกอร์มาให้นะครับ อันนี้ใบประกันสินค้านะครับ นี่นะครับโชคที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นโชค OKD รุ่น Big Boom เลยนะครับ โชคตัวนี้นะครับสามารถปรับ preload ได้นะครับช่วยให้สปริงแข็งอ่อนได้นะครับทุกคนมีความยาวตั้งแต่สามร้อยถึงสามร้อยสี่สิบมิลเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวสามร้อยมิลนะครับ แกนขนาดสิบสองมิลนะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะครับที่สำคัญประกันถึงหกเดือนเต็มนะครับนี่ใบประกัน มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับราคาไม่แพงครับเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะครับมีให้เลือกหลายสีนะครับสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินสีทอง แล้วก็สีเงินนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถแชทไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ OKD Thailand เลยนะครับหรือว่าจะเลือกซื้อกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมจะใส่โชคตัวนี้ให้ดู Let's go โอเคครับ เราก็ได้ถอดโช๊คที่เราใส่ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวนี้เลย OKD รุ่น Big Boom นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจสามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ที่เพจ OKD Thailand เลยนะทุกคน แล้วมาใส่กันเลยสีน้ำเงินสวยจัด
No matter how your confidence may fall, I'll be here as your foundation. And I say, hey, yo, just let it go. Your struggles won't remain. And I say, hey, yo, we're holding hope in wake of yesterday. So hold on to me. Hold on to me. Hold on, hold on to me.
โอเคนะครับทุกคน อันนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ โช๊ค OKD รุ่น Big Boom นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหนืดของโช๊คกัน ต่างกับโช๊คเทียมยังไง ทุกคนดูนะ มันจะค่อยๆขึ้นนะ มันไม่เด้งขึ้นเลยนะ เสียงไม่ต้องไปตกใจนะครับ เสียงสวิงอาร์มผมเอง <laughs> นี่นะทุกคน มันจะไม่เด้งขึ้นเลยนะ มันจะค่อยๆหนืดขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ เออ เดี๋ยวไปดูความแตกต่างครับ โช๊คเดิมโช๊คเทียมต่างกับตัวนี้ยังไงนะครับ
A few moments later.
ตัวนี้เป็นโช๊คเดิมโรงงานนะครับ ทุกคนก็ นี่ โช๊คเดิมโรงงานนะ ทุกคนก็น่าจะรู้นะโช๊คเดิมโรงงานมันเป็นยังไง เออ การใช้งานเดี๋ยวผมไปกดให้ดู แล้วอันนี้เป็นตัวโช๊คเดิมโรงงานนะทุกคนมาดูกัน เออ ไม่แข็งแต่ย้วย เออ เออ ไม่ผ่านไม่ผ่าน และก็ตัวนี้เป็นโช๊คก๊อปนะทุกคนนี่ โช๊คก๊อป เป็นโช๊คก๊อปนะครับ การใช้งานมันก็แข็งนะทุกคนตกหลุมมันปวดเอวชิบหาย เออ เป็นโช๊คก๊อปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนกด อันนี้เป็นโช๊คก๊อปนะทุกคนก็มาดูความแข็งกันเลย มีความนิ่มเลย นี่นะครับ เวฟของเราเสร็จแล้วนะครับ ทรงแว่นนะทุกคน นี่เป็นไง โหลดหน้าลงสองนิ้วนะครับ ดู นี่ โหลดหน้าลงอีกสองนิ้วนะครับ ประมาณนี้เลย นี่ แล้วก็จะใช้เป็นโชคหลัง OKD นะครับ สูงสามร้อยนะครับ OKD รุ่น Big Boom นะครับ นี่เป็นไง ทรงได้ไหมทุกคนวะ ก็ตัวนี้ซับดีเลยนะครับ โชคหลังตัวนี้โอไป test วิ่งมาสองร้อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เออ ยอกยอกนะครับ ไม่ถึงล็อกแต่ก็รู้สึกว่านิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับเออตกหลุมก็ไม่ปวดตับละ <laughs> ก็ ดีมากนะครับ โชค OKD รุ่นนี้ ถ้าจะเป็นตัว ปรับ rebound นี่เจ๋วเลยนะทุกคน ทุกคนว่าหลังต่ำไปไหมเอาหน้าลงอีกไหม คือ ทรงมาได้ยังสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจโชค OKD นะครับ สั่งซื้อได้ตามช่องทางต่างๆได้เลยครับ Facebook ก็ OKD Thailand นะครับ ส่วน YouTube Channel ก็ OKD Thailand นะครับ Lazada กับ Shopee ก็ OKD Thailand เหมือนกันนะครับ เออ OKD Thailand ชื่อเหมือนกันทุกช่องทางนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ แชทไปสอบถามเพิ่มเติมที่แอดมินเพจเลยนะ OKD Thailand นะทุกคน โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วเจอคลิปหน้า Let's go.